I love math.
สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ วันนี้นะครับรายการ I Love Math by ครูโจนะครับเป็น อี พี ที่ แปด แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลบจำนวนคละกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับคุณครูจะพาไปทบทวนนะครับ เกี่ยวกับการบวกจำนวนคละกันก่อนครับสำหรับ อี พี ก่อนเนาะ อ่ะ เรามาดูกันก่อนเนาะ ก่อนจะบวกเศษส่วนและจำนวนคละได้ เราจะต้องดูส่วนว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะครับ และถ้าเป็นเรื่องจำนวนคละเราจะต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนใช่ไหมครับ เราจะต้องทำให้มันเป็นเศษเกินก่อนเนาะ ก็คือเปลี่ยนร่างมันก่อน เพราะว่าตอนนี้มันเป็นจำนวนคละใช่ไหมครับ อ่ะ วิธีทำนะครับ ทำให้เป็นเศษเกินก่อนแล้วกัน อ่ะ ตัวแรกนะครับ วิธีทำก็คือล่างคูณซ้ายบวกบนเนาะ ล่างคูณซ้ายบวกบน ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ด เป็นเศษยี่สิบเอ็ดส่วนห้านะครับ บวกกับอีกตัวหนึ่งด้านขวานะครับ ล่างคูณซ้ายบวกบน หกคูณสองแล้วก็มาบวกสี่หกคูณสองได้สิบสอง สิบสองบวกสี่ก็ได้สิบหก เป็นเศษสิบหกส่วนหกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นเศษเกินเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังส่วนไม่เท่ากันนะครับ จะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการท่องสูตรคูณแม่ห้ากับแม่หกนะครับ สูตรคูณแม่ห้าก็คือ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ นะครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ต่อไปท่องสูตรคูณแม่หกบ้างนะครับหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ เจอเลขสามปุ๊บให้เราหยุดเนาะ ก็คือเลขสามสิบนั่นเอง แสดงว่าเราต้องทำส่วนให้เป็นเลขสามสิบนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะหยิบตัวแรกมานะครับ ยี่สิบเอ็ดส่วนห้าเนี่ย เศษยี่สิบเอ็ดส่วนห้าเนี้ยมาคูณ ด้านล่างต้องคูณอะไรถึงจะเป็นสามสิบ ก็คือคูณหกนั่นเองเนาะ อ่า อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เศษสิบหกส่วนหกเราหยิบมานะครับเราต้องคูณด้านล่างตัวส่วนให้เป็นสามสิบก็ต้องคูณห้า คูณห้าต้องคูณห้าทั้งเศษและส่วนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็คูณเข้าไปเลยนะครับ วิธีการคูณก็คือบนคูณบนนะครับ ยี่สิบเอ็ดคูณหกได้เท่าไหร่ หกคูณหนึ่งได้หก หก สองได้สิบสอง ได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกเนาะ ส่วนด้วยสามสิบนะครับ ตัวที่สองบ้าง สิบหกคูณห้านะครับ ได้เท่าไหร่ ห้า หก สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสามไว้ในใจ ห้า หนึ่ง ห้า ทดสามเป็นแปดนะครับ ส่วนด้วยหกคูณห้าได้สามสิบ นักเรียนจะเห็นว่าส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้วเนาะ นักเรียนก็จะเอาด้านบนตัวเศษด้านบนมาบวกกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกบวกแปดสิบก็ได้สองร้อยหกนะครับ สองร้อยหก เศษสองร้อยหกส่วนสามสิบนะครับ มันเป็นเศษเกินอยู่นักเรียนเปลี่ยนเป็นจำนวนคละอีกครั้งหนึ่งเนาะ เปลี่ยนเป็นจำนวนคละอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามสิบอะไรได้ใกล้เคียงกับสองร้อยมากที่สุดนะครับสามสิบอะไรได้ใกล้เคียงกับสองร้อยมากที่สุดก็คือสาม หก สิบแปดใช่ไหมครับก็คือหก ได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเหลือเศษเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยแปดสิบก็เหลือเศษยี่สิบหก ส่วนด้วยส่วนตัวเดิมก็คือสามสิบนะครับเสร็จแล้วนะครับจะตอบแค่นี้ก็คือได้เหมือนกันนะครับหรือใครจะตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ตัดได้อีกเนาะใช้แม่สองหารยี่สิบหกกับสามสิบได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบอีกคำตอบหนึ่งที่ถูกเหมือนกันก็คือหกนะครับใช้แม่สองตัดสองตัวนี้นะครับได้เศษสิบสามส่วนสิบห้านั่นเองนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายเหมือนกันนะใครตอบอันนี้ครูก็ให้ถูกใครตอบอันที่สองครูก็ให้ถูกเหมือนกันนะครับ อ่ะ ไปดูนะครับวิธีการลบเศษส่วนบ้างดีกว่าหลังจากครูทบทวนการบวกไปแล้วนะครับอ่ะหลังจากครูทบทวนการบวกเราก็จะไปดูการลบกันนะครับซึ่งคุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดแปด ไปเลยนะครับนักเรียนจะได้ไม่ต้อง มีการบ้านนะครับนักเรียนก็ทำไปพร้อมกับครูได้เลยนะครับอ่ะ วิธีการลบนะครับจำนวนคละนะครับ อ่ะข้อแรกข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่หนึ่งใช้สีแดงแล้วกันอ่ะ สามลบสองเศษสามส่วนห้านะครับก่อนอื่นนักเรียนก็แปลงร่างตัวนี้ให้กลายเป็นเศษเกินก่อนแล้วก็แปลงร่างตัวนี้นะครับสามมันไม่มีเศษส่วนนักเรียนก็คือถ้าตัวไหนไม่มีเศษส่วนให้เป็นส่วนหนึ่งเสมอเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วสามเราจะเปลี่ยนเป็นเศษสามส่วนหนึ่งเสมอใช่ไหมครับ ลบกับก้อนนี้เหมือนเดิมล่างคูณซ้ายและบวกบนนะครับห้าคูณสองเป็นสิบบวกสามเป็นสิบสาม เศษสิบสามส่วนห้า เราแปลงเป็นเศษส่วนทั้งสองอันแล้วนะครับแต่ส่วนยังไม่เท่ากันนะครับส่วนยังไม่เท่ากันนะครับให้ท่องสูตรคูณแม่หนึ่งกับแม่ห้านะครับหนึ่งอะไรได้ห้าได้ไหม ก็คือหนึ่งคูณห้านั่นเองแสดงว่าเราเปลี่ยนร่างแค่ตัวแรกพอ เปลี่ยนร่างแค่ตัวแรกพอเนาะ เศษสามส่วนหนึ่งคุณครูจะคูณห้าเข้าไปเพราะอะไรเพราะว่าส่วนมันจะได้เท่ากับด้านขวาเนาะ ลบกับเศษสิบสามส่วนห้านะครับ สามคูณห้าได้สิบห้านะครับ ส่วนห้านะครับลบกับเศษสิบสามส่วนห้า ส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนทำยังไงถ้าส่วนเท่ากันแล้ว ถ้าส่วนเท่ากันแล้วก็ให้ลบกันได้เลยจับตัวบนมาลบกันนะครับเหมือนวิธีการบวกทุกอย่างเลยนะครับ สิบห้าลบสิบสามเหลือสองเนาะ ส่วนจะเท่าเดิมเสมอเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษสองส่วนห้านะครับนักเรียนก็ไปใส่ในบรรทัดที่ตอบเนาะ โอเคไหม ครับต่อมานะครับคุณครูจะมาทำข้อที่สองให้ดูนะ ข้อที่สองนะครับห้าเศษหนึ่งส่วนสองลบสามเศษสองส่วนสามนะครับเปลี่ยนร่างให้เป็นเศษเกินก่อนเนาะเปลี่ยนร่างให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับตัวแรกนะครับล่างคูณซ้ายบวกบนนะครับล่างคูณซ้ายบวกบนนะครับสองคูณห้าเป็นสิบบวกหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ดเศษสิบเอ็ดส่วนเลขเดิมก็คือเลขสองนะครับ ลบกับตัวที่สองเปลี่ยนร่างเลขสองกันลูกสามคูณสามบวกสองเนาะสามคูณสามเป็นเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด เศษสิบเอ็ดส่วนสามนะครับ เสร็จแล้วไปดูตัวส่วนว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะครับซึ่งส่วนยังไม่เท่ากันเนาะเราก็จะมาท่องสูตรคูณกันดีกว่าสอง หนึ่ง สองเอาแม่แรกก่อนนะลูกตัวแรกก่อนสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปดอ่ะต่อมาคือท่องแม่สามบ้างสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สอง หก สาม สาม เก้าเจอเลขซ้ำแล้วเลขซ้ำของเราก็คือเท่าไหร่นั่นเอง เลขซ้ำของเราคือเลขหกนะครับแสดงว่าต้องทำส่วนด้านล่างให้กลายเป็นเลขหกทดเอาไว้ตรงนี้นะครับทำส่วนด้านล่างให้กลายเป็นเลขหกให้ได้นะอ่ามาแปลงร่างตัวแรกนะครับเศษสิบเอ็ดส่วนสองนะครับ ต้องทำด้านล่างให้เป็นเลขหกก็ต้องคูณเลขสามเข้าไปเนาะทั้งเศษและส่วนเลยนะครับเครื่องหมายดึงลงมาเครื่องหมายลบนะครับ เศษส่วนตัวที่สองก็คืออะไรนั่นเอง เศษสิบเอ็ดส่วนสามนะครับ ต้องทำด้านล่างให้เป็นเลขหกเหมือนกันโดยการคูณอะไรเข้าไปถึงจะเป็นหกคูณสองทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็คูณเข้าไปสิบเอ็ดคูณสามได้สามสิบสาม สองคูณสามได้หกนะครับลบกับตัวที่สอง สิบเอ็ดคูณสองได้ยี่สิบสองนะครับลบกับสามคูณสองก็ได้หกเหมือนกันนะครับ สังเกตเห็นไหมว่าส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้วก็คือหกเนาะนักเรียนก็ลบกันได้เลยจับตัวบนลบกันตัวเศษด้านบนเนาะสามสิบสามลบยี่สิบสองก็เหลือเศษสิบเอ็ดนะครับส่วนหกนะครับ เศษสิบเอ็ดส่วนหกสามารถปรับให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้เพราะว่าตอนนี้สิบเอ็ดมันเยอะกว่าหกข้างล่างใช่ไหมมันเป็นเศษเกินนะครับนักเรียนจะต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละก่อนสิบหกอะไรได้สิบเอ็ดใกล้เคียงที่สุดก็คือสิบหก หนึ่ง สิบหก เหลือเศษห้า เหลือเศษห้าเขียนไว้ด้านบนนะครับข้างล่างตัวส่วนจะเป็นเลขเดิมนะครับข้อนี้นะครับตอบหนึ่งเศษห้าส่วนหกนั่นเองนะครับหนึ่งเศษห้าส่วนหกนะครับ แล้วก็มาดูข้อที่สามต่อเลยนะครับ ข้อที่สามนะครับ ทำแปลงร่างให้มันอยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะครับล่างคูณซ้ายบวกบนเนาะ ทั้งสองจำนวนเลยนะครับ สิบห้า สามได้สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกแปดได้เท่าไหร่ลูก ก็ได้ห้าสิบสามเป็นเศษห้าสิบสามส่วนด้วยสิบห้าอันนี้คือตัวแรกทางซ้ายนะเครื่องหมายลบต่อไปตัวทางขวาบ้าง สิบคูณสองได้ยี่สิบบวกเก้าก็ได้ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเศษยี่สิบเก้าส่วนสิบนะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ไปท่องสูตรคูณนะครับเพราะว่าส่วนยังไม่เท่ากันเนาะท่องสูตรคูณแม่เก้ากับแม่สิบนะครับสูตรคูณเอ้ยขอโทษทีท่องสูตรคูณแม่สิบห้ากับแม่สิบเนาะ ตัวส่วนด้านล่างนะอ่าสิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบนะครับต่อมาท่องสูตรคูณแม่สิบบ้าง สิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง ยี่สิบ สิบสาม สามสิบเจอเลขซ้ำแล้วนะครับเลขซ้ำของเราคือเลขสามสิบเนาะ แสดงว่าเราต้องทำส่วนด้านล่างให้กลายเป็นเลขสามสิบขอทดไว้ด้านซ้ายตรงนี้นะ ทำส่วนด้านล่างให้กลายเป็นเลขสามสิบครับหยิบตัวแรกมาก่อนเศษห้าสิบสามส่วนด้วยสิบห้าเนี้ย คูณอะไรถึงจะเป็นสามสิบนะครับก็ต้องคูณสองเข้าไปนั่นเองทั้งเศษและส่วนเลยนะครับเครื่องหมายลบใส่ลบนะครับอีกตัวหนึ่งเศษยี่สิบเก้าส่วนสิบนะครับคูณอะไรถึงจะกลายเป็นตัวส่วนเป็นสามสิบ ก็ต้องคูณสามเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะ อ่ะต่อมานักเรียนก็คูณเข้าไปเลยห้าสิบสามคูณสองนะลูกเนาะห้าสิบสามคูณสองได้หนึ่งร้อยหกนะครับส่วนด้วยสามสิบ เครื่องหมายลบนะครับ ต่อไปเอายี่สิบเก้าคูณสามนะครับยี่สิบเก้าคูณสามได้แปดสิบเจ็ดนะครับ เศษแปดสิบเจ็ดส่วนสามสิบนะครับส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้วนักเรียนสามารถลบตัวเศษด้านบนได้เลยนะครับ ลบตัวเศษด้านบนได้เลยหนึ่งร้อยหกลบแปดสิบเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยหกลบแปดสิบเจ็ดได้เท่าไหร่ลูก หกลบเจ็ดไม่ได้นะครับไปยืมมาตรงนี้เหลือเก้าเนาะ หกลบเจ็ดเป็นสิบหกนะครับสิบหกลบเจ็ดเหลือเก้านะครับเก้าลบแปดเหลือหนึ่งเหลือเท่าไหร่เหลือสิบเก้านะครับเศษสิบเก้าส่วนสามสิบนะครับ ข้างบนนะครับน้อยกว่าข้างล่างเป็นเศษส่วนแท้ก็ตอบแค่นี้พอเนาะ ข้อนี้ก็ตอบเศษสิบเก้าส่วนสามสิบได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะว่ามันต่ำที่สุดแล้วนะครับอ่ะและก็ไปดูข้อสุดท้ายของเรานะครับข้อสุดท้ายนะครับ สี่เศษห้าส่วนแปดลบสามเศษสามส่วนสี่นะครับ เปลี่ยนล่างก่อนนะครับล่างคูณซ้ายบวกบนเนาะล่างคูณซ้ายบวกบนทั้งสองตัวเลยนะครับแปด สี่ สามสิบสอง สามสิบสองบวกห้าเป็นเศษสามสิบเจ็ดนะครับตัวแรกเศษสามสิบเจ็ดส่วนแปดลบกับสี่ สามสิบสอง สิบสองบวกสามได้สิบห้าเศษสิบห้าส่วนสี่นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนดูส่วนนะครับส่วนยังไม่เท่ากันนะครับท่องสูตรคูณก่อนเนาะแม่แปด แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก อีกตัวหนึ่งแม่สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสองเจอเลขสามแล้วก็คือเลขแปด เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ต้องทำตัวส่วนด้านล่างให้เป็นเลขแปดนะครับ อ่าซึ่งเศษส่วนตัวแรกเป็นเลขแปดอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนล่างมันนะครับไปเปลี่ยนล่างตัวที่สองก็พอตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนักเรียนดึงลงมาเขียนใหม่เหมือนเดิมได้เลยนะครับอ่า เครื่องหมายลบเนาะต่อมาตัวที่สองยังไม่เป็นเลขแปดด้านล่างเนาะส่วนด้านล่างยังไม่เลขไม่เป็นเลขแปดก็คูณอะไรเข้าไปลูกถึงจะเป็นแปดคูณสองเข้าไปต้องคูณทั้งเศษและส่วนเลยนะครับ ตัวแรกไม่ได้ทำอะไรกับมันก็ดึงลงมาได้เลยนะครับตัวที่สองมาคูณกันดีกว่าสิบห้าคูณสองได้สามสิบนะครับสี่คูณสองก็ได้แปดส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับหยิบตัวด้านบนมาลบกันได้เลยตัวเศษนะครับสามสิบเจ็ดลบสามสิบก็เหลือเจ็ดนะครับส่วนด้านล่างจะเท่าเดิมนะครับก็คือเศษเจ็ดส่วนแปดนะครับ